ได้ซูกินี่แล้วก็ได้ถั่ว แล้วก็ได้อเมริกันถั่วแล้วก็ได้สลิงปีน แต่ละวีแต่ละวัน คุกกี้ come on คุกกี้ บรรยากาศตอนเช้าๆจ้ะ เอาน้องหมาออกมาเดิน นั่นน่ะ ไข่คน อันนี้ค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟได้ค่ะ ไข่คนแบบแผ่น อาหารเที่ยงง่ายๆค่ะ วันนี้แม่บ้านทำมาเนี่ยค่ะ ไข่แซนด์วิชไข่โลเนาะค่ะเนาะ นี่ช่วงนี้ต้องกินโปรตีนเยอะๆค่ะ เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงเบิร์นไขมันอยู่ค่ะ ใส่สลัดลงไปแล้วก็ใส่ไข่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ใส่ไข่เรียงรายลงไป เติมซอสที่ ห่อเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆค่ะ เห็นไหม เอาอะไรสวยงามมากมาย บ่ต้องสวยก็กินได้ค่ะ เห็นไหม ง่ายๆค่ะ แค่2โลแค่เนี้ยค่ะ กัดเลยค่ะ อือหือ Cookie, bye. Stay home, okay, girl? Mommy and let's go. Bye, Cookie. ออกไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์ผักมา เพาะนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปเข้าไปในนี้เลยค่ะ โซนที่เขาขายเมล็ดพันธุ์ผักเมล็ดพันธุ์ดอกไม้นานาชนิดนะคะ ก็วางขายเรียงรายแล้วค่ะ สปริงก็เข้ามาได้2-3วันแล้วค่ะ ทางอเมริกาค่ะ แม่บ้านจะมาดูหาถั่วฝักยาวแล้วก็ผักกาด ผัก ดูค่ะ เลือกบ่ถูกเยอะแยะเลยค่ะ อยากจะปลูกทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่า <laughs> นั่นแหละค่ะ ปลูกเยอะก็กินบ่ทันนะคะ แม่ปางเคยทำ สวนปลูกเยอะแล้วกินไม่ทันจริงๆค่ะ จะปลูกเฉพาะที่เราต้องการค่ะ ก็คือถั่วฝักยาว แล้วก็ซุกินี่ ผักกาด ผักกาดหอมแม่นบ่คะ ถุงหนึ่งเนี่ยแพ็คหนึ่งนี่ก็2เหรียญ99เซนต์นะคะเพื่อนๆที่ราคาแพ็คละ เนี่ยค่ะอุ้ยมีหัวไชเท้าด้วย หัวไชเท้า radish อิหยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็จะมาดูออนไลน์ในออนไลน์ด้วยค่ะ อันสิ่งที่เราต้องการเพิ่นบ่มีขายในนี่ค่ะ อย่างเช่นหัวโคลาบิค่ะ แม่บ้านอยากได้หัวโคลาบิมาปลูกไว้ถ้าตำส้มตำนะคะ ถั่วฝักยาวแม่บ้านก็ได้มาสองถุงสองชนิดเนาะ นี่ค่ะแผนกซูกินี่เพิ่น มีให้เราเลือกหลายสายพันธุ์เนาะค่ะ มีเขียวมั่งเหลืองมั่ง ขาวมั่งก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ดูค่ะ เลือกบ่ถูกแม่นบ่คะมีแคลงแครอทด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่สิ่งที่แม่ปางได้ในมือนี่ล่ะค่ะ ได้เมล็ดพันธุ์ผัก เรียบร้อยแล้วก็เดินมาดูข้างนอกนะคะ นี่คือ Lowe's นะคะแม่บ้านมาช้อปปิ้ง in Lowe's ค่ะ ดูค่ะเขาเอาที่ลุงที่ลิปมาแวะขาย แล้วแม่บ้านก็จะ ไป Stop and Shop นะคะ ไป Stop and Shop หาซื้อของใส่ตู้เย็นนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับไปบ้านไปเจอกันที่บ้านเนาะค่ะ ดูค่ะ ดอกไม้เริ่มมาวางขายนิดๆหน่อยๆแล้วค่ะที่ Lowe's ค่ะ โอ้ยสีสวยเนาะค่ะเนาะ อ่ะไปแวะ Stop and Shop กันเลยค่ะ ช้อปปิ้ง Stop and Shop แถวบ้านนะคะขับรถออกมา5นาทีก็ถึงแล้วค่ะในซูเปอร์มาร์เก็ต Stop and Shop ในเมือง North Fairfield ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะป่ะเข้าไปช้อปปิ้งข้างในกันเลยจ้า ไปดูราคาอาหารกันว่า อันไหนขึ้นราคามั่งเนาะค่ะเนาะ เข้ามาในร้าน Stop and Shop เรียบร้อยค่ะก็มาดูเนี่ยค่ะ เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อเป็ดก็ว่ากันไปค่ะเนี่ย ราคาอาหารจอกๆแจ๊กๆแม่บ้านสำรวจดูแล้วก็ขึ้นเป็นบางอย่างเนาะค่ะเนาะ ไก่ เนื้อหมูบด ก็ว่ากันไปราคาก็ขึ้นมาหน่อยนึง ขึ้นไม่เยอะ แผนกน้ำพ่อบ้านมาซื้อโค้ก ซื้อโค้ก แล้วก็มาแผนกเนี่ยค่ะ อาหารกล่องแช่แข็ง นี่ยี่ห้อนี้ แล้วก็พิซซ่า แผนก อาหารเข้าไมโครเวฟง่ายๆ แช่แข็งวันไหนที่ขี้เกียจกุก <laughs> วันไหนที่ขี้เกียจกุก ดูค่ะ ชีสสติ๊ก ราคาก็ขึ้นไม่เยอะค่ะ ไข่ก็ราคาขึ้นค่ะ เนี่ยประมาณเนี่ยค่ะ ไข่ปกติราคา 3 เหรียญ 4 เหรียญ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น 9 เหรียญ 10 เหรียญแล้วประมาณเนี่ยค่ะ ไข่แพงขึ้นมาหน่อยนึง ของจะแพงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านี่เนาะ ก็บ่เข้าใจคือกัน มันก็ของขึ้นเป็นปกติค่ะ ขึ้นทุกปีค่ะ ของนี่ขึ้นทุกปี บ่ว่านะคะ เนี่ยแผนกโยเกิร์ต โยเกิร์ตเพิ่น on sale ก็เป็นป้ายเหลืองเนี่ยนะคะ ก็มาแผนกไอศกรีม น้องณลินชอบไอศกรีม ช็อกโกแลตไอศกรีมเนาะค่ะเนาะ แผนกสุดท้ายละหยิบไอศกรีมแล้วก็จะออกไปจ่ายตังค์ ออกไปจ่ายตังค์แล้วก็จะกลับบ้านกันเนาะค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ปกติค่ะ ราคาขึ้นปกติค่ะ ทุกๆปีแม่บ้านก็เห็นของขึ้นตลอดนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ได้ไอศกรีมเรียบร้อย ช็อกโกแลตไอศกรีมเช่นเคย เนี่ยยี่ห้อนี้ที่ณลินชอบกินประจำ โอ้ยเนาะ บ้านเอาเสียงเข้าที่หลังค่ะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังมาก ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกร้านเขาจะเปิดเพลงเสียงดังไม่เข้าใจคือกัน นอกจาก Costco เขาถึงไม่เปิดเพลง เดินออกเนี่ยค่ะ แผนกดอกมงดอกไม้สวยงามเลยทีเดียว ดอกกล้วยไม้ก็สวย ไปกลับบ้านกันค่ะ บรรยากาศวิวก่อนเข้าบ้านก็จะประมาณนี้เลย โอ้ย สปริงแล้วนะคะ สปริงได้ 2 วันแล้วค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆค่ะ
ของที่ได้มาจาก Stop and Shop นะคะ ได้มาแค่เนี้ยค่ะ ได้มาแค่นี้นะคะ
มาถึงบ้านเรียบร้อย เอาของเข้าตู้เย็นเรียบร้อย ของที่ได้มาจาก Stop and Shop แล้วก็มาดูของที่ได้มาจาก Lowe's นะคะ เมล็ดพันธุ์ผักค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ได้ที่เพาะเมล็ดพันธุ์ผักมาด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเพาะพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยให้ดู <gasps> ถั่วเอามา 3-4 ชนิดเลยถั่ว จะกินไปถึงไหน พ่อบ้านชอบกินถั่วเนี่ย อันนี้ถั่วของทางอเมริกัน อันนี้ถั่วฝักยาวดูค่ะ ดู อันนี้สลิงปีนนะคะ อันนี้พริกนะคะ เอามาไว้แต่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
โอ้ยเนาะ
สวยงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ดูค่ะ ซูกินี่แม่บ้านก็เอามาไว้แต่แกงเห็ดเนี่ยค่ะ แกงเห็ดเนี่ยผักกาดแม่บ้านก็ได้มา 2 ถุงเลยค่ะ คนละ มันก็คล้ายๆกันเนาะนะคะ แตง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support ให้แม่ปางและน้องณลินตลอดทุกๆคลิปที่ลงไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายลูก กุกกี้ come เนี่ยสองพี่น้องเพิ่นนอนเรียงรายกันนะ ไปแล้วค่ะ บาย บรรยากาศนอกบ้าน spring time